ค่ะ อ่าอยากให้อาจารย์เล่าถึงประสบการณ์การลดการเป็นโรคเบาหวานนะคะอาจารย์
อ๋อค่ะ จริงๆแล้วก็ก็ไม่ได้เป็นโรคเบาหวานเนาะแต่ว่ามีเรียกว่าเออรู้สึกว่าตัวเองจะอ้วน แล้วน้ำหนัก บี เอ็ม ไอ เกินเกินไปเยอะมาก ประมาณกันยาปีที่แล้วก็เรารู้เริ่มรู้สึกว่าเอ๊ะเราจะต้องมาดูแลตัวเองแล้ว เพราะว่าเราก็ใกล้จะเป็นผู้สูงอายุแล้วเนาะอายุ ห้าสิบแปด
ค่ะ
ปีนะคะ เพราะฉะนั้นเราทำยังไงเราถึงจะเป็นผู้สูงอายุที่สุขภาพแข็งแรง เพราะฉะนั้นก็เลยต้องเริ่มมาดูตัวเองว่าเอ๊ะเรามีพฤติกรรมอะไรที่เราไม่เหมาะสมในเรื่องการดำเนินชีวิตนะคะ เช่นในเรื่องการรับประทานอาหาร เป็นคนชอบทานน้ำหวาน น้ำอัดลม แล้วก็ทานอาหารมื้อเย็นเยอะมาก ก็น้ำหนักเกินไปเยอะ น้ำหนักประมาณ เจ็ดสิบกว่าโล เจ็ดสิบเอ็ด โลนะคะ ก็เลยเริ่มมาคุมอาหาร เริ่มว่า เอ๊ะ เราจะต้องทำยังไง ก็จริงๆแล้วก็มาจากโรงเรียนเบาหวานที่พี่ไม้ที่เคย เคยมา มาดูงาน เอ๊ะ ทำไมเขา เขาถึงทำกันได้นะ ก็ลองมาทำดู เพราะว่าเราก็เป็น เอ่อ อยู่ในสาธารณสุขเนาะ ก็เพราะฉะนั้นก็เลยก็เริ่มมาปรับพฤติกรรมการรับประทานอาหารว่าจะต้องอะไรที่เราเคย เคยทานเคยชอบเป็นอาหารที่แบบไม่ควบคุม อย่างเช่น เอ่อ ทานข้าวเยอะแป้งน้ำตาลเยอะ ก็เลยลดลงลดปริมาณ เริ่มจากลดปริมาณก่อน เริ่มหันมาออกกำลังกาย ดื่มน้ำเยอะก่อนก็คือนั่งทำงานแล้วก็น้ำไม่ดื่ม นั่งตลอดก็เลยว่า เอ๊ะ ต้องมาออกกำลังกายด้วย ก็ใช้แบบสามอด้วย อาหารอารมณ์ ความเครียดทั้งหลายทั้งปวงนะคะ แต่สิ่งสำคัญคืออาหาร ตัวเองก็ลดปริมาณลง แล้วก็ทานที่เค็มมันหวานอะไม่ทาน แล้วก็ทานเริ่มทานพวก เอ่อ โปรตีนเยอะขึ้นนะคะ พวกไข่ พวกผัก พวกอะไรที่แบบเป็นประโยชน์กับร่างกายว่างั้นเถอะ ที่ชาวบ้านเขาก็รู้กันเนาะว่ามีพวกรับประทานอะไรบ้างที่เป็นอาหารห้าหมู่ แต่ว่าลดปริมาณข้าวลง ก็จะมาดู เอ๊ะ เราทานข้าววันละกี่ทัพพี เดิมเรากินข้าววันละเยอะมากในแต่ละมื้อล่ะ เราทานอยู่ประมาณ สองสามทัพพี <laughs> ทานเยอะ ตอนนี้เราก็ทานประมาณหนึ่งทัพพี แต่ว่าในส่วนของตัวเองนะคะ ก็คือตัวเองนี่จะทานเช้าขึ้นมา เรา ไอ เอฟ ใช้หลัก ไอ เอฟ นะคะ ไอ เอฟ ก็คือเราไม่ทานตั้งแต่หลังหกโมงเย็นเนี่ย ไม่ทานละ จนถึงเที่ยงก็ทาน ทานแต่ลดปริมาณลง แล้วก็ระหว่างมื้อเราก็ไม่กินจุบจิบ คือกินจุบกินจิบเยอะเมื่อก่อนก็คือขนมกรุบกรอบอะไรก็ทานอยู่นะ ก็ไม่ทาน แล้วก็เว้นช่วง บางวันมื้อเย็นเราก็คิดว่า เอ๊ะ เราก็ไม่ได้หิวมากมาย เราก็ทานเบาๆ อยู่ที่ไม่มีแป้ง
อยากให้อาจารย์
ค่ะ
react ว่าตอนแรกๆที่เริ่ม ไอ เอฟ อะค่ะมีอาการอะไรไหมแล้วก็ทำไมถึงคิดที่จะทำ
ค่ะ
ไอ เอฟ ต่อมาเรื่อยๆอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ คือเริ่มจาก ไอ เอฟ ครั้งแรกก็ เอ๊ะ เราเว้นช่วงระยะเวลาการรับประทานอาหาร ยืดระยะเวลาการรับประทานอาหารไป แรกๆก็ ก็รู้สึกหิวนะคะ เช้าๆขึ้นมาจะต้องทานก่อนเลย แต่ว่าเราก็ว่า เอ๊ะ เราลองทำดูต้องพยายามแบบ เราจะต้องทำให้ได้เพื่อสุขภาพเรา แล้วน้ำหนักเราก็จะได้ลดลง แล้วว่าเราจะได้ไม่เป็นพวก เอ็น ซี ดี อะไรพวกเนี้ยค่ะ เริ่มแรกก็ไม่สม่ำเสมอนะคะ อ่ะ หยุดได้สองวันก็ทาน หยุดได้ สองสามวัน พอหลังๆก็เริ่มห่างขึ้นห่างขึ้นก็ทำได้ จากอาทิตย์เป็นสองอาทิตย์ จนเป็นเดือน จะเริ่มตั้งแต่กันยาปีที่แล้วจนถึงแบบนี้นะคะ ตอนนั้นน้ำหนักเจ็ดสิบเอ็ดกิโล ตอนนี้เหลือหกสิบโล ก็ลดลงประมาณสิบกิโลค่ะ ก็จากจริงๆหลักๆคือการคุมอาหารนะคะ ออกกำลังกายก็หลังๆนี่ออกกำลังกายทุกวันนะ เดินวันละหกเจ็ดโล บางคนไม่มีเวลาอาจจะให้มี แอคทิวิตี้ บ้าง อาทิตย์ละ สองสาม วันก็ดีค่ะ
แต่ตอนนี้ก็คือรู้สึกว่าร่างกายแข็งแรงขึ้น
รู้สึกร่างกายแข็งแรงขึ้น การเดินการอะไรเมื่อก่อนนี่เราพอน้ำหนักเริ่มเยอะ อายุเยอะแล้วจะเริ่มปวดเข่า การเดินเวลาลุกขึ้นเดินแต่ละครั้งมันก็รู้สึกไม่คล่องตัว แต่เดี๋ยวนี้เราก็รู้สึกว่าเราเดินเหินอะไรมันสะดวกขึ้น แล้วก็หน้าตาอะไรก็ดูสดใสขึ้นค่ะ คิดว่ามันเป็นผลมาจากเรื่องการ การดูแลตัวเองอะนะคะ
ค่ะคำถามสุดท้ายค่ะอาจารย์มีอะไรอยากฝากให้กับผู้ที่ดูวิดีโอนี้ให้หันมาดูแลสุขภาพเพื่อที่จะลดเบาหวานกันบ้างคะ
ค่ะ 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 คืออยากจะบอกทุกคนว่า เอ่อ ทุกอย่างเนี่ย ถ้าเราตั้งใจอะนะคะ ถ้าเรามีความตั้งใจที่จะดูแลสุขภาพตัวเองนะคะ ในอนาคตเราจะต้องแบบ ในอนาคตที่เราจะอายุมากขึ้นเนี่ย เราจะต้องดูแลตัวเองได้นะคะ ไม่เป็นภาระลูกหลานอะไรอย่างเงี้ย
ได้เห็นลูกหลาน
ช่วยเหลือตัวเองได้ ได้เห็นลูกหลาน ได้เห็นลูกหลาน แล้วเขาไม่ต้องมาคอยดูแลเราเนาะ อย่างน้อยแล้วเราก็จะ เราที่มี เรา เรามีความรู้และเราทำได้เนี่ย เราสามารถไปบอกต่อให้เขาทำได้ แล้วก็ทำได้ทุกคนค่ะ เชื่อว่าทำได้ เชื่อว่าทุกคนทำได้นะคะ ทำได้จริงๆค่ะ ค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ